เฮ้ยเปรมมึงเอาปืนมาเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยกัปตันอเมริกากัปตันอเมริกา มันจัดเลยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับรายการหาเพื่อนตอนเที่ยงคืนนะเพื่อไปแบบ Merry Christmas นะฮะไปหาเพื่อน
ใช่ตอนนี้มันคือ Christmas Eve จะ Christmas Eve
นี้เวลากี่โมง
เออดิอีก1 นาทีเท่านั้น
ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราก็เซอร์ไพรส์แล้วฮะว่ามันที่ไหน
ใช่เพราะว่าไม่รู้เลยเราคิดแบบจะไปก็ไปเราไม่ได้วางแผนอะไรเลย
อยู่ๆก็คิดถึงเพื่อนตอนเที่ยงคืนแล้วก็เจอกัน
ก็ไปเลยดีกว่า
ไปหาเขาแกน
ไม่รู้เพื่อนกูเป็นอะไร เดียวบนดาดฟ้า
ครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนกว่า แล้วก็มาเจอกับผู้โชคดีคนแรกนะครับคือนายเปรมเปรมสมิธ
มึงทำเหี้ยอะไร กูจะนอน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มึงแต่งตัวเหมือนแบบมึงจะไปเที่ยวแบบสยามอะไรเงี้ย มึงแต่งตัวไม่เหมือนคนไปนอนเลย
ให้กูใส่กางเกงอย่างนี้มา
อันนี้คือผู้โชคดีคนนึงนะฮะคือนายโอเจโอ
มึงเช็คกล้องไหมกล้องโมชิบหาย
เออว่ะ เฮ้ยชุบ โอเคแม่งไม่ ไหนพี่โอนี่มา Merry Christmas ไง
เดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยว insert ไปดูครับ
คริสต์มาสนี้เป็นไงบ้างครับ
มาแดกหมูกระทะถ้าไข่ไข่ดาวเปิดที่กูซื้อไก่
โอ้ยมืดปะ
น้ำนะ
มาเต็มตัวไอ้เหี้ยแดก
น้ำ
เดี๋ยว
ใส่กระทะเลยเหรอ
หมูกูหายไปไหน
น้ำดิ
นั่น
คริสต์มาสเป็นไงบ้างครับ
ถ้าตอนแรกถามว่าคิดยังไงคิดแค่ไหน
คิดว่ารักเธอ
เฮ้ย
แล้วตอนนี้อะ
รักใคร
มาก
แม่บอกเขามีแฟนแล้ว
เพราะเธอไม่รักแล้ว
โอ้ชิตคริสต์มาสเป็นไงบ้างครับ
ก็ตื่นประมาณ3 โมงตื่นมาเล่นเกมแล้วก็มาบ้านเพื่อนดูการ์ตูนแล้วก็ตื่นมานี่เลย
แม่งไม่ต่างอะไรกับวันปกติเลยเนี่ย คริสต์มาสเป็นไงบ้างครับผม
คิดมากคิดมากชิบหายเลยเฮียพอลงไปเต็มต่อเลย
เฮ้ยเจอรี่มาแล้วเฮ้ยเจอรี่
เฮ้ยคริสต์มาสเป็นไงบ้างครับผม
คริสต์มาสเป็นไงบ้างเจอรี่
คริสต์มาสเป็นไงบ้างเจเล่
เฮ้ยไก่
คริสต์มาส คริสต์มาส เอา
เจอรี่นี่เจอรี่จริงนะเว้ย
คริสต์มาสเจอรี่ มันชื่อเจอรี่เหรอ
เออนี่เจอรี่
เจอรี่ เจอรี่ เฮ้ยเปรมเปิดรูปแม่ดู
เฮ้ย
เอาแม่เปรมเหรอ
คุยแม่กูนี่
อ๋อ
ลูกไม่ได้มีแม่แค่คนเดียว ไอ้นี่เว้ย กูเห็นไอ้นี่แบบเป็นรูปอัลบั้มรูปใช่ปะเป็น
พอแล้วจะร้องไห้แล้ว
เป็นรูปไหมเนี่ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยมึง อย่านอกเรื่องดิ นี่เว้ย มันเป็นรูปอะไรวะพวกเป็นเทนอะตอนไอเอเลี่ยนอะไม่ถ่ายรูปใช่ปะ
อ๋ออยากรู้ว่ามีเฮีย
เออ
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
แล้วกูก็เลื่อนเลื่อนอยู่เว้ยกูเห็นไอ้เนี่ยอะไรวะไอ้เจ็ดไม่ใช่ตัวอะไรวะ
เกี๊ยวปู
เดี๋ยวปู่พ่อ
ไอเนี่ย
สติงไฟ ไอ้อุ้ม
ไปอุ้มไม่เกี่ยวอยากโอ๊ยเกี่ยวมึงข้ามทำไมเนี่ยก็คือตอนเนี้ยอะไรวะมันเป็นรูปไอตัวนั้นอะไอตัวที่มีปีกใช่ปะ
สติงไฟ
ไม่เหมือนสติงไฟแต่กูอะเซ
เจ็ดเล
บิ๊กชิวเออบิ๊กชิวเออกูเห็นมันผอมกูเลยส่งมันไปในกลุ่มหลังจากนั้นอะ
ไป
เดี๋ยวอุ้มเข้ามา
ไอ้กูมา
ไอ้พวก
กูแบบ
ใครเรียกกูไอ้พวกมนุษย์
what the fuck เอาถ่าย
ใครเรียก
เฮ้ยเบมมึงเอาปืนมาเหรอ
ใช่
เฮ้ยกัปตันอเมริกากัปตันอเมริกา เฮ้ยเมื่อกี้มีปืนใช่ไหมสู้คนนี้เปล่า
แกชนะฉันไม่ได้หรอกอันดาคินเพราะกูมี
โอ้กูมี
กูไม่โหลด เพราะกูมีนี่ยังไงล่ะ
วิ่ง สรุปแล้วก็มารบกวนบ้านเพื่อนแกตอนนี้เวลากี่โมง
ตี
ตี 5
ยังไม่ถึงบ้าน
เพิ่งกลับบ้าน หยอกเล่นตอนนี้4 ทุ่ม
เจอกันครับ
เจอครับผมเจอแมวเจอแมว เว้ยในกล้องแล้วเหมือนแบบขนอะไรบางอย่างมันเป็นแมวนะ ก็จบแล้วนะครับกับ EP นี้จะกินนี่ผมเลยได้ฟันว่ะ
สัตว์มึงต้องไปเพิ่มแสงเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เหี้ยเอ้ย
เพิ่มแสงให้กับคลิปวิดีโอ
เพิ่มแสงให้มึงอ่ะวอลลุ่ม
อยากดู EP ต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ See you again ครับ ให้มันอยู่ที่ EP 1เถอะมันไม่ได้นอน EP เนี้ย
เฮ้ยปิดคลิปปิดคลิป